สวัสดีค่ะ ดีใจที่ดินแกลงนะคะ แล้ววันนี้ก็จะขอพาชมสวนทุเรียนที่ราคาน่ารักมากๆค่ะ
เพียงไร่ละ 750,000 บาทว้าว
เป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะคะที่สำคัญไปกว่านั้นมีผลผลิตแล้วค่ะ
และ
และแปลงนี้อยู่ใกล้สายหลักเพียง 3 กิโลเมตรนะคะ และลงจากคอนกรีตมาเพียง 200 เมตรก็ถึงแปลงแล้วค่ะ และเมื่อเข้ามาถึงแปลงก็จะเจอบ้านหลังนี้เลยค่ะ แปลงนี้เป็นสวนทุเรียนพร้อมผลผลิตนะคะ อายุประมาณ 5-6 ปี ทุเรียนประมาณ 150 ต้น แบ่งเป็นทุเรียนหมอนทอง 120 ต้น และพันธุ์กระดุมอีกประมาณ 30 ต้นค่ะ พิกัดของแปลงนี้ตั้งอยู่ในเขตตำบลกระแสบน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาสวนทุเรียนพร้อมผลผลิต เน้นการรับผลผลิตแบบเต็มๆ คืนทุนได้เร็ว แปลงนี้ก็คือเหมาะมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำใหญ่มากๆ เนื้อที่ประมาณ 2 ไร่ มีน้ำเพียงพอไม่ขาดค่ะ ท่านใดสนใจสวนทุเรียนสเปคดีแบบนี้
ค่ะ
ทักสอบถามมาได้นะคะ ที่เบอร์ 095-790-3115 ดีใจที่ดินแกลงยินดีพาชมค่ะ